นักสืบโชคดีที่ช่วงนี้มีบทให้เล่นหลากหลาย และบางบทก็ถ่ายนานพอสมควรทำให้เรามีเวลาในการเอาหลักการแสดงที่ครูบาอาจารย์ได้พร่ำสอนมามาทดลองใช้ และตั้งคำถามหาคำตอบมัน ศิลปะการแสดงที่ครูบาอาจารย์ได้สอนมาคืออะไร เมื่อเราได้รับบทเราต้องศึกษาบทอย่างดี ให้เข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งถึงมิติ อดีต ปัจจุบัน อนาคตของตัวละครตัวนั้น มองลึกไปทุกๆด้านที่เขาเป็นอยู่ จนกระทั่งเห็นว่าความพิเศษของเขาคืออะไร อะไรที่เขาไม่เหมือนใครในโลก เมื่อนักสืบเจอแล้ว นักสืบก็พยายามหาข้อสรุปว่าจริง ๆ แล้วตัวละครนี้คิดอะไร มองโลกแบบไหน อันนี้คือหลักสำคัญที่สุดเลยที่เราจะเป็นตัวละครตัวนั้นให้ได้ ทุกครั้งที่นักสืบเข้าฉาก ทุกฉากที่นักสืบถ่ายนักสืบก็จะอ่านบทในซีนนั้นๆที่จะต้องถ่าย แล้วมาดูซิว่ามันเกิดขึ้นช่วงไหนของชีวิต แล้วสภาวะนักสืบเป็นยังไงนักสืบปรารถนาอะไรพยายามทำอะไรกับใคร เสร็จแล้วก็เปิดผัสสะรับรู้รอคอย direction ผู้กำกับ แต่ละผู้กำกับจะมี direction ไม่เหมือนกัน จากบทที่ศึกษากับสิ่งที่ผู้กำกับต้องการ มันไปด้วยกันได้ไหม มันขัดแย้งได้หรือเปล่า หรือมันเสริมเพิ่มเติมกันยังไง แต่สิ่งที่นักสืบไม่ลืมเลย คือตัวละครตัวนี้ มองโลกแบบไหน ทุกครั้งที่นักสืบใช้หลักนี้ ตัวละครก็จะมาทันที นักสืบก็เป็นตัวละครทันที ไม่ต้องพยายามเป็น หลังจากนั้นเราก็เปิดผัสสะรับรู้ ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวละคร และเราก็สามารถทำการแสดงได้อย่างสมจริงน่าเชื่อ ตอนนี้นักสืบอยู่กองถ่ายของละครไทย พี บี เอส และนักสืบก็ได้ทดลองหลักวิชาที่ครูพร่ำสอนมา เมื่อกี้เองเกิดอะไรขึ้น work มากครับ อย่าเชื่อนะ ต้องลองทำก่อน จึงเชื่อหรือไม่เชื่อ สวัสดีครับ